กราบสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านผู้ติดตามรับชมทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ผมได้รถประมูลมานะครับรถประมูล ประมูลมาประมาณ สามสี่ คัน แต่พร้อมๆเลยคือสองคันนี้นะครับ คันนี้เป็น Mazda สาม นะครับเกียร์ออโต้นะครับ ปี ศูนย์ห้า อันนี้เป็นแอททานะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเป็นรายคันอีกทีนะครับ มาดูรายละเอียดคันนี้กันก่อนนะครับ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับ คันนี้รถได้เดิมๆเลยคันนี้สวยเดิมบางนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมเครื่องกาวเดิมเสาเดิมนะครับ สวยเลยคันนี้ ตำหนิน้อยนะครับคันนี้ ภายในนี่สวยเลย ภายในโทนดำนะครับเบาะหนังแล้วนะครับมีหน้าจอด้วยนะครับ ตัวนี้น่าจะติดรถมาเลย คันนี้เกียร์ออโต้นะครับ มาด้าสาม ภายในสวยเลยนะครับ ฝ้าหลังคาสวยๆใสๆเลย คันนี้เครื่องเกียร์จบๆเลยนะครับ สีสวยเลยนะครับสี สีแทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับแต่ว่าก็ยังมีบ้างอยู่เล็กๆน้อยๆนะมี มีตรงนี้มานิดเดียวนะครับ โตทำสีเก็บนิดเดียวสวยเลยคันนี้ คันนี้ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับได้เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะครับ ระบบไฟฟ้ารอบคันใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ พวกหลอดไฟอะไรต่างๆออกครบทุกดวงเลยนะ เครื่องติดง่ายนะครับมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกัน รถสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เครื่องนิ่งเงียบเสียงวาล์วไม่มีดังนะครับรถไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะครับ น้ำมันระบบเดียวตัวนี้ไม่ต้องติดแก๊สหรอกครับตัวประหยัดเลยตัวนี้ ผมเติมวิ่งมาหกสิบกว่ากิโลสองร้อยยังเหลือเลยนะน้ำมันเมื่อวาน ประหยัดน้ำมันมากนะครับมาสด้าสามตัวนี้ ใครไม่ทันคันที่แล้วนะครับมาสด้าสามมาเอาคันนี้ไปเลย อ่ามารับเองรถได้นะครับรถอยู่อำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามนะครับ นี่ เครื่องนิ่งๆเงียบๆเลยนะครับ รถเดินเต็มสูบเต็มกำลังนะครับเกียร์เปลี่ยนนุ่มเปลี่ยนครบทุกเกียร์นะครับเครื่องเกียร์เครื่องเกียร์จบเลยคันนี้เครื่องเกียร์ดีเลย วิ่งดีไม่มีสะดุดนะครับ สีสวย รถได้เดิม เสาเดิมนะครับ มา เสาสวยเดิม เนี่ยรถพวกนี้ล้ออะไหล่มันเล็กนะครับล้ออะไหล่เล็กๆเนี่ยผมสังเกตดูหลายคันละ คันนี้ก็ล้ออะไหล่เล็กนะครับมาดูบอดี้กันก่อนเลยนะครับ ท้ายสวยๆ ฝาท้ายเดิมๆไม่เคยแกะนะครับ ขอบซ้ายสวยนะครับ รถเดิมดูง่ายครับ ล้ออะไรน่าจะ ล้ออะไรด้านล่างครับแม่แรง ล้ออะไรแม่แรงครบนะครับ สวยๆเลยคันนี้เอาไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับ ตำหนินิดเดียวคันนี้ตำหนิน้อย คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับกับราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ดูภายในนะ แอร์ตัวนี้เป็นแบบอ่า แอร์ดิจิตอลนะครับกดออโต้แอร์ทำงานอัตโนมัติเลย ตัวนี้เล่นได้นะครับวิทยุซีดี น่าจะเป็นของเดิมติดรถมาแหละตัวนี้ อ่าเล่นได้ครับใช้งานปกตินะครับ คู่มือยังอยู่เลยนะครับ คู่มือยังอยู่ สวยๆเลยนะครับ ฝ้าหลังคาสวยๆใสๆเลย มีแต่รอยเจิมมานะครับ กระจกปรับไฟฟ้าใช้งานได้ทุกอย่างเลยคันนี้ ขึ้นลงครบทั้งสี่บานเลยนะครับ ฝากผมไปเปิดห้องเครื่องให้ดู สนใจเข้ามาทดลองขับได้นะครับ รถอยู่อำเภอกุดลังนะครับจังหวัดมหาสารคามที่เดิมเลย รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เครื่องเงียบๆ เครื่องไม่มีไอนะครับ เครื่องยังสมบูรณ์ดีทุกอย่างเลยนะครับ ความร้อนปกตินะ ขับทางไกลได้เลยนะครับ วิ่งใช้งานได้อีกยาวๆ เอาไปกันแดดกันฝนนะครับดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์รถยนต์ทุกวันนี้รถยึดรถประมูลอะไรก็ราคาไม่แพงนะครับ ราคาถูกๆเอง คันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เจ็ดห้าสอง นะครับ มีบริการขับส่งให้ทั่วประเทศนะครับ ใกล้ไกลไปได้หมดนะครับ เหนือจดใต้ มา คานหน้าสวยๆนะครับ เครื่องเดินเรียบๆเลยครับ นิ่งๆ มาครับ มาเอาไปใช้ มาอ่าเข้ามารับเองที่บ้านผมลดได้นะครับ ราคาง่ายๆครับ บ้านๆง่ายๆ คิ้วกันศาสตร์ครบนะครับ คือรถคันนี้เอาไปนี่ไม่ต้องไปทำอะไรมากมายเลยนะครับคันนี้ไม่มีอะไรต้องเก็บเลย หรือจะใช้อย่างนี้เลยก็ได้ สีสันโดยรวมนี่ เก้าสิบ บวกอยู่นะครับคันนี้สวยรอบคันเลย มีแค่ตรงนี้นิดเดียวนี่ รถขับดีขับสนุกเลยนะครับ สภาพภายในยังแบบ สดๆอยู่เลยนะครับ คันนี้ในเล่มนะครับ แจ้ง ครอบครองสองมือนะครับ เป็นผู้หญิงทั้งคู่เลยคันนี้เป็นรถผู้หญิงใช้นะครับ ไม่สะดวกมา ไม่สะดวกมานะครับ บ้านไกลผมมีบริการขับส่งให้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ โทรหาผมได้เลยนะครับ โอเคครับผม วันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ